ครับนะ ถูกต้อง ต้องมีวิดีโอเป็นพยานค่ะลุงนะครับ นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องราวพวกนี้นะ มันจึงโดนเป็นแบบนี้แหละนะครับ มันจึงโดนนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขานะครับ ถึงกล้าเขียนออกในหมายจับได้นะครับ นะ นะครับ FC นะครับ ของจำเลยต้องฟังให้ดีนะ นะครับ ศาสนาพุทธนะครับ นะ นะครับ FC ของจำเลยฟังให้ดีนะ นะครับ ที่เขาเขียนออกมา เพราะว่ามันมีคนเห็นนะครับ เห็นไหม ถึงแม้จะเป็นเด็กเขาก็เชื่อนะครับ นะ มันไปเห็นที่ไหนเด็ก ก็น่ะ มันไปเห็นที่ไหนเด็ก เด็กนะครับ ได้ข่าวว่าเด็กมันอยู่ที่บ้านนะ นะครับ มันไม่ได้ไปที่นู่นนะ เด็กหายที่บ้านนู้นนะ นะครับ แล้วทำไมมาโผล่บ้านนี้ แล้วเด็กสองคนนี้ไปเห็นได้ยังไง นะครับ นะครับ นะ ลูกชายคนโตนี่เปลี่ยนไปเลย ลุงเก็บตัวมากนะครับ เอานั่นมานะ นะครับ ให้แทนแม่นาลีขาของลูกโรสค่ะนะครับ โอ้ ท่านประธานโรส ขอบคุณมากนะครับเนาะ พี่เกอร์นะครับ โอ้ นะครับ ท่านประธานโรส ท่านประธานโรส ให้คุณแม่นาลีนะครับ นะครับ ให้แทนคุณแม่นาลี นะ ลูกสาวคุณแม่เงินเยอะค่ะ ลุงมงคลค่ะ ไอ้ นะครับนะ อันเดี๋ยวนะครับ คุณแม่จะเต้นโชว์ค่ะ นะครับ ลุงมงคลค่ะ นะครับ เดี๋ยวคุณแม่เรียกแฟนค่ะ ให้ประคองคุณแม่เต้นโชว์ค่ะ ปนัดดา สุวรรณีนะครับ เวลาขโมยเงินผัวได้นะครับ ว่า นะครับ เฟลิกซ์หลับค่ะ ลุงมงคลขานะครับ เจ้า นะครับ จีดาภา พานิชวรกิจนะครับนะ นะครับ สวัสดีขอบคุณมากนะครับ นี่แหละ เพราะฉะนั้นนะครับนะ นะครับ FC ฝั่งทางที่เชียร์จำเลยอยู่นะครับนะ อย่านะครับเนาะ อย่านะครับ อย่าไปเข้าข้างตัวเองนะครับนะ อย่าไปเข้าข้างตัวเอง แล้วบางคนนะครับ เป็นถึงทนายแก่ๆ นะครับ ทนายนะครับ เป็นถึงทนายมาอายุ 60-70 ปีกว่านะครับ ยังกล้าพูดได้ว่านะครับ ยกขาไม่ขึ้นแล้วค่ะ ลุงมงคลนะครับนะ อันเดี๋ยวนะครับ แม่นาลีนะครับ จะบอกให้นะครับ แฟนมาช่วยยกขาให้ค่ะนะครับ ว่า <laughs> นะ พรุ่งนี้หนูไปนครปฐมค่ะนะครับ พรุ่งนี้หนูไปนครปฐม ไอ้ยะ นะครับ ไปหาไอ้อ้วนได้ไง <laughs> นะครับนะ นะครับ ไปหาไอ้อ้วนนะครับ ไปตามตบกระบาลไอ้อ้วนค่ะ ลุงมงคลขานะครับเนาะ คุณจีดาภา ท่านประธานรถพิกเกอร์นะครับ JR นะครับ เอก DC นะครับ วันมาฆบูชา นี่นะ สายแน่นอนนะครับ นะครับ AC ตัวยงนะครับ FC ตัวยงนะครับ JR เอก DC นะครับ <coughs> นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ นะครับ เป็นถึงขนาดนั้นนะครับ ยังนะครับ ตีความจากหมายจับนะครับ ตีความจากหมายจับไม่ได้เลยนะครับ <laughs> นะครับ นะ ในคดีอื่นๆ นี่ส่วนมากแล้วเราไม่รู้นะว่าเขาออกหมายจับไปแล้วในคดีก็ในข้อหาอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ แต่ของจำเลยเนี่ยนะครับ เขาอ่านให้ฟังเลยอะนะครับ เพราะมันมีข่าวมีคราวอะนะ สมองเขากลับแล้วลงเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้น ประสิทธิ์ กรรัตน์นะครับ คนดูเยอะจังนะครับ นะ นะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> นะครับ มันก็ยังดีนะครับเนาะ นะครับ บางทีลุงมงคลนั่งคุยกับเมียลุงมงคลสองคนนะ นะครับ นั่งคุยกันครึ่งวันนะ นะครับนะ ลุงมงคลยังคุยได้เลยนะครับ อันนี้มันโหนะครับนะ ตั้ง 100 กว่าคนน่ะ ก็ถือว่านะครับ เยอะนะครับนะ ก็ถือว่าเยอะแล้ว ลุงมงคลน่ะก็คุยกับเมียนะครับ ครึ่งวันน่ะ นั่งคุยกันนะครับนะ นะครับ คุยกับเมียนะครับ สองคนนะครับ ไม่รู้ไปคุยกันเรื่องอะไรกันนักกันหนานะครับ ครึ่งวันน่ะนะครับ ยังคุยได้เลยนะครับ นี่คุยกันตั้ง 140 กว่าคนนะครับนะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ รณภพนะครับนะ นะครับ ทรัพย์สิรินะครับ สวัสดีนะครับ คุณตุ๊นะครับ เนี่ย นี่แหละนะครับ นะ นี่ก็นี่แหละนะครับ เขาเรียกว่าของประเภทพวกนี้นะครับ ของประเภทพวกนี้นะ บางครั้งบางทีนะครับ ถ้า FC คนไหนนะครับ สติปัญญาดีนะครับ ก็ไปฟังนะครับ ฟังแล้วก็แป๊บเดียวก็รู้แล้วนะครับเนาะ ก็รู้แล้วว่านะครับ มันน่าจะเป็นยังไงนะครับ น่าจะทำอะไร จีบกันนึกถึงตอนหนุ่มจ๋าเลยลุงมงคลนะครับ ว่า อิ๊ว นะครับนะ